สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ หมอศิลนาสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ ตอนนี้หมอมาอยู่ที่หาดเขาตะเกียบ หัวหินค่ะ สดชื่นมากๆ นี่หมอหนีเทศกาลมานะ คือหมดเทศกาลแล้วแล้วค่อยมา เพราะว่าจะได้กันแบบรถติดไง ตอนนี้คือโล่งค่ะ คนโล่ง แล้วก็แบบโหทะเลที่หมอมาอยู่เนี่ยนะหาดมันกว้างมากเลยค่ะ ทะเลเขาตะเกียบอ่ะ แล้วก็แบบว่า น้ำทะเลทรายเนี่ยเดี๋ยวหมอหมุนกล้องให้ดูค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ทางมุมนู้นเป็นวัดเขาตะเกียบมีพระองค์ใหญ่ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ลองโพสต์ได้ไหมคะ ลองขยายดูว้าว เนี่ยค่ะ แล้วก็หมอก็ตอนนี้มันประมาณ5 โมงเย็นแล้วค่ะใกล้ๆ5 โมงเย็นไม่มีแล้วไม่มีแดดแล้วสดชื่นมาก แล้วลมแรงมากเลยค่ะ แล้วก็ก่อนที่หมอจะมาเนี่ยหมอได้รับคำถามใน inbox ว่าแบบว่า ถ้าเป็นโรค ภูมิทำร้ายตัวเอง แล้วพร้อมกับเป็นมะเร็งด้วยเนี่ยจะรักษาอะไรก่อนกันคำถามก็คือบอกเขาเป็นไทรอยด์เป็นพิษ แล้วก็เป็นมะเร็งด้วยเป็นมะเร็งเต้านมด้วย มันจะยังไงดีล่ะคะ จะกินยารักษาไทรอยด์หรือจะปรับตัวตามที่หมอบอกว่าเรื่องไทรอยด์หรือจะเป็นเรื่องมะเร็งดีอะไรอย่างเงี้ยหมอก็เลยจะบอกว่า โรคกลุ่มไอ้โรคพวกนี้นะมันคือกลุ่มเดียวกันค่ะ เกิดจากกลุ่มที่ภูมิเราไม่ดี ภูมิเราไม่แข็งแรง รู้ป่ะเซลล์เราทุกวันทุกวันมีการเกิดตายเกิดตายเกิดตายมีเซลล์แบ่งตัวผิดปกตินิดนึง กลายเป็นเซลล์ไม่ดี ปกติภูมิคุ้มกันเนี่ยมันต้องมาเก็บกินค่ะ แต่ถ้าเกิดภูมิคุ้มกันคุณเพี้ยน คุณมีปัญหา มันเก็บกินไม่ได้ มันก็กระจายต่อเซลล์ที่ผิดปกตินั้นก็กลายเป็นมะเร็ง เหมือนกันคือกลุ่มเดียวกันเลยค่ะ จะเป็นภูมิทำร้ายตัวเอง จะเป็น SLE รูมาตอยด์ ไทรอยด์แล้วแต่มันเล่นงานที่ไหน แต่มันเกิดจากโรคภูมิทำร้ายตัวเองมะเร็งก็เกิดจากภูมิคุ้มผิดปกติงั้นโรคทุกโรครักษาจากภูมิคุ้มกันค่ะ ซึ่งคลิปนี้หมอไม่ได้มาพูดเรื่องการรักษาโรคนะ มาพาเพื่อนๆมาเที่ยวว่าแบบว่าเฮ้ยว่างๆมาหาเวลาผ่อนคลายความเครียดรู้ไหมถ้าเราอยู่ในห้องอ่ะแล้วหมออยู่ในกรุงเทพอ่ะทำงานห้องตรวจสี่เหลี่ยม วิ่งตรวจภายในวันหนึ่ง20 คนนั่งตรวจภายในอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในห้องนั่งทำคลิป มันก็เครียดค่ะ พอมาออกมาเนี่ยมาเจอแดดเจอลมสดชื่นโอ้ ฮอร์โมนเครียดลดลงเลยค่ะ แล้วการรักษาเรื่องภูมิคุ้มกันเนี่ยหมอเคยพูดไปแล้วว่าภูมิคุ้มกันจะปรับปรุงอะไร คุณมีภูมิคุ้มกันมีปัญหาต้องทำอะไร ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารนะคะ หลายคนชอบถามหมอว่าอาหารเสริมอะไรช่วยภูมิคุ้มกัน ช่วยไทรอยด์ช่วยมะเร็ง ไม่ใช่ค่ะ ต้องปรับเปลี่ยนองค์รวมเลย ทั้งการกินการนอน ความเครียดยิ้มเข้าไว้ การใจสู้ฉันหายแน่ อะไรประมาณนี้แล้วอาหารก็ต้องหลักๆ คือดูแลลำไส้ ลำไส้เราเป็นแหล่งภูมิคุ้มกัน 70% ค่ะ คุณถ่ายดีนะ กินกลุ่มพรีไบโอติกโปรไบโอติก โอ้นั่นคืออาหารทั่วไปได้หมดนะ แต่ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์หมอก็ติดต่อน้องแอดมินเลยค่ะเขาอยู่กรุงเทพ ติดต่อได้เลยจะคิวแบกเป็นโปรไบโอติกตัว ดี จะเป็นพรีไบโอติกก็คือกลุ่มเบต้ากลูแคนเสริมสร้างภูมิอย่างแรงอะไรได้หมดเลยนะคะ แต่นี่หมอมาพูดว่ามันเป็นโรคกลุ่มเดียวกันโรคทุกโรคไม่คือ ทำชีวิตให้สมดุล เหยียบทรายเหยียบหญ้า กระโดดโลดเต้นโดนลม โดนแสงแดดอย่ากลัวแดดค่ะทากันแดดมาสู้ได้แต่ถ้ากลางวันก็ไม่ไหวค่ะ กินวิตามินดีเอาหมอกินวิตามินดี วิตามินดีของหมอนี่ดี3เลยนะ แล้วก็มีวิตามิน K2 ด้วยช่วยกระตุ้นความยืดหยุ่นหลอดเลือดนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แค่มาบอกเพื่อนๆว่าหาโอกาสเที่ยวกันบ้าง แล้วก็มาบอกว่าสดชื่นสดชื่น บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปเป็นคลิปความรู้นะคะ สวัสดีค่ะ